รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางด่วนหารือนายกรัฐมนตรีประเทศกาตาร์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์เพื่อขอให้ช่วยเจรจาปล่อยตัวประกันคนไทย
นายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงการช่วยเหลือตัวประกันไทยที่ถูกจับกุมในอิสราเอลว่านายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ตนเองเดินทางไปเยือนรัฐกาตาร์และสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้เพื่อพบกับผู้นำรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศและหารือเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันจากสถานการณ์สู้รบในอิสราเอลและแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์และพัฒนาการในภูมิภาครวมทั้งหารือถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีและประเด็นอื่นๆที่อยู่ในความสนใจร่วมกันสำหรับกำหนดการวันนี้พบหารือกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกาตาร์ที่กรุงโดฮาและวันพรุ่งนี้จะพบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ที่กรุงไคโรทั้งนี้ที่ผ่านมาได้มีการโทรศัพท์หารือและชี้แจงไปหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะผ่านสื่อหรือผ่านการพูดคุยทางโทรศัพท์รวมถึงผู้ที่รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ประสานงานว่าอยากให้มีการปล่อยตัวประกันไทยโดยเร็วเพราะเป็นผู้ที่เข้าไปทำมาหากินและไม่ได้มีความขัดแย้งกับผู้ใดอย่างไรก็ดีขณะนี้ไม่มีใครทราบว่าตัวประกันทั้งหมดอยู่ที่บริเวณใดอยู่ในหรือนอกฉนวนกาซาหรืออยู่ในประเทศใดแต่ในส่วนของรัฐบาลไทยได้เปิดโอกาสการเจรจาทุกช่องทางที่สามารถประสานกับกลุ่มฮามาสเพื่อขอให้ปล่อยตัวประกันโดยเร็วที่สุดทั้งนี้หลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศได้ประกาศแจ้งให้คนไทยรีบเดินทางกลับบ้านโดยเร็วที่สุดเพราะอยากให้ทุกคนปลอดภัยและนายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการไปแล้วเพราะไม่มีใครทราบว่าสถานการณ์ในอิสราเอลและฉนวนกาซาจะรุนแรงมากขึ้นขนาดไหนจึงไม่อยากให้คนไทยได้รับผลกระทบได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตและอยากขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอให้คนไทยกลับประเทศโดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามในวันนี้ได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีว่าขอลาประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการด่วนเพราะภารกิจการช่วยเหลือตัวประกันเป็นภารกิจด่วนที่ต้องทำศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน